ทุกคนคะ ก็ตาเนี้ยก็เป็นโหมดคลาสสิกอีกตาหนึ่งนะคะ และออมก็ เดี๋ยวนะคะ ออมก็มาเล่นอิเซียค่ะ ที่มีเพื่อนคนนึงขอมานะคะ ซึ่งโหมดเนี้ยที่ออมเล่นอิเซียก็เป็นโหมดคลาสสิกนะคะ ก็มาอ่ะมาเป็นกำลังใจให้ออมค่ะ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ออมได้จับตัวนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง <laughs> แต่ก็มาลงคลาสสิกครั้งนี้นะคะ แล้วเพื่อนเราก็
Welcome to Mobile Legends!
เล่นอะไรกันนะ เล่น fighter กันนะคะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
มาดูกันค่ะ ว่า เอ็ม เอ็ม คนเดียวของทีม
Smash them! All troops deployed!
จะเป็นยังไงนะคะ
This town ain't big enough for two crews.
skill แรกยังไงเนี่ยเดี๋ยว
Mayhem is a great source of inspiration.
เดี๋ยวลองกับคลิปแล้วกันค่ะ จะได้ไม่เปลือง skill เล่นนะคะ ทุกคน
It feels good to be bad.
ปังอู้ เอื้อ โอ้โห ฝั่งนั้นแรงมากอะ
Don't worry. First blood.
อื้อหือเพื่อนเรา
First blood.
เอื้อ
Double kill. Enemy triple kill. I don't play by the rules.
มาดูกันค่ะว่าจะปังปีนาศหรือเปล่า โอ้เหมือนมันจะยึดขาได้นะคะ ใช่ไหมอะ
Nothing like a good battle to field test my latest invention.
โอ้ย
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
คน ต้อง ขออภัยเพื่อน เพื่อนที่ขอให้ออมเล่นตัวนี้นะคะ ซึ่ง โอ้
You have been slain. They got me.
อื มขาป้อมไปเลย
Enemy has been slain. Let's get back in the saddle. Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
อ๋อ จะรอดไหมเนี่ย โอ้เอื้อ
Take a dirt.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Does this come with instructions?
ต้องตายแล้ว
This is a stick up!
อื้อหือ
Enemy has been slain.
ตอนนี้ต้องให้เพื่อนแบกนะคะ
Just stand back and watch me work.
เพราะ ว่า ออมเล่นไม่เป็นค่ะ ต้องให้ fighter ทั้ง สี่คนแบก เอ็ม เอ็ม นะคะ
Let's show 'em we mean business. Killing spree!
โอ้แรงเอาเรื่องค่ะ
Shut down!
ส่วนไอเทมออมก็เอาจากที่เขาเซตไว้แล้วนะคะ
Double kill!
pro player ที่เขาโอ้เหมือนจะเหนื่อยนะคะ
I'm coming for ya.
อือหือ นี่ทำอะไร กัน
Here comes the fireworks.
อ๋อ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 
Down.
เอื้อโอ้
An ally has slain the turtle.
ย กลับก่อนค่ะ อืม ตัวนี้ก็คือกอดป้อมไว้
Back to the drawing board.
แน่นมาก
An enemy has been slain.
อือหือโอ้ยทุกคน
The more they look down on me,
อุ้ย แต่ สีน่ารักอ่ะออมชอบสี
the more motivated I get.
ม่วงค่ะ สีมันดูตะมุตะมิดี เอาแล้วออมจะรอดกับตัวนี้ได้ยังไงเนี่ย ก็คือเอามาลงคลาสสิกเลยนะคะยังไม่ได้แบบลองทดสอบฮีโร่
The name's Ixia. Remember it. What an eye-opener.
โอ้โห อะไรอ่ะ ทุกคน อุ้ย skill สองน่าจะ
This is a stick-up!
อุ้ย ถามจริงคาป้อมเลยเหรอ skill สองของตัวเนี้ยอีเชียน่าจะแบบสามารถ stun ฝั่งตรงข้ามได้นะคะ
Be yourself and blaze your own trail.
เดี๋ยวมา ดูมาอ่าน
An enemy has been slain.
skill ที่สองกันไอ้ skill ที่สามกันเดี๋ยวลองดูนะคะ นี่อันนี้ skill หนึ่ง
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
โอ้เริ่มแรงแล้วนะคะ เพราะว่าได้ item แล้ว เดี๋ยวไปขอแจมกับเพื่อนสักหน่อยนะคะ
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Here comes the fireworks. I'm coming for ya.
อ๋อ แต่ไม่โดนใครนะคะ เหมือนจะเข้าใจนะคะ อือหือ
A new gadget to tinker with.
อือหือ มาดูกันค่ะว่าระหว่างเมดกับบิมใครจะรอด อือ หือ
Let's show 'em we mean business. An ally has been slain.
ชิวาน่า
An enemy has been slain.
โอ้ อย่าอย่าทำเลย นี่ เป็นไงล่ะ โดนสตันไปหนึ่ง ดอก
Take a dirt nap.
อุ้ยเอื้อเอื้อเอื้อ
What an eye-opener.
อื มนี่โอ้ฆ่าได้
Enemy.
<laughs> ฆ่าได้คนแรก
It feels good to be bad.
อุ้ยเหมือนจะสนุกนะคะตัวเนี้ย โอเค อุ้ย เอื้อ
I don't play. You have been slain.
สู้ไม่ได้ค่ะ ใช้ skill ไปหมดแล้ว อือหือ
Has been slain. An ally has been slain. Let's get back in the saddle.
ไป go go
Our turret has been destroyed.
อื ม ไปทางไหนดี ไปช่วยเพื่อนแล้วกันค่ะ
Enemy rampage! An ally has been slain. Enemy double kill.
อืม
Our turret is under attack. This is a stick-up! They got me.
ไม่น่ารอดค่ะ ส่วนลิงนั้น ก็ดันป้อม
Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle. Part of the fun.
แต่ตัวเนี้ยเท่ฮีโร่ เท่มากเลย
Our turret is under attack. Initiate retreat. Be yourself and blaze your own trail.
อือหือ อือหือ อ้าวเออ อ๋อ อือหือ
Our turret is under attack.
อือหือ อือหือ
Your turret is under attack.
โอ้อะไรอะ งงเลย อืม ทำไมเพื่อน
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
เล่นเล่นแล้วมันดู ง่ายจังค่ะ ตามเมื่อกี้อะ อืม โอ้โหโอ้โหมีเฝ้าเลยโอ้โหมีเฝ้าเลยโอ้โห โอ้โหมีเฝ้าเลย
You destroy the turret! I don't play by the rules.
อือหือ
What an eye!
โอ้ หายวะ อือหือ อือหือ
Shut down.
ขนลุก
Our turret has been destroyed.
อื้อหือ
Isn't starting over part of the fun?
เล่นยากจังเลยค่ะ
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
เราเอาดูดเลือดดีกว่าค่ะ
Mayhem is a great source of inspiration.
อือหืออืมเหมือนเพื่อนจะมีประเด็นนะคะตรงกลาง
Here comes the fireworks.
โอ้โหฆ่าได้ด้วย
Down.
อุ๊ยเราก็ยืนนิ่งเลยฆ่าได้แล้วก็ยืนนิ่งเลย
They got me.
ตาเนี้ยไม่ไหวจริงๆค่ะ
Let's get back in the saddle.
เอออื้อหือ
An enemy has been Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
หมายถึงออม นะคะไม่ไหว แต่เพื่อนอาจจะไหวเราขอเกาะกลุ่มไปกับเพื่อนแล้วกัน
The more they look down on me,
รวมกันเราอยู่แยกกันว่าตายอืมไหวอือหือหนีรอดชิวๆ
the more motivated. An ally has been enemy double. Enemy triple kill. Our inhibitor turret is under attack. Isn't starting over part of the fun? Our turret is under attack. Just stand back and watch me work. Our turret has been destroyed. I'm coming for ya.
อื้อหือโอ้เพื่อนมี
Our inhibitor turret is under attack.
เพื่อนตาย
Enemy one eye opener.
อื ม
Shut down. Our inhibitor turret is under attack.
แจ้ แจ้แจ้
An enemy has been slain.
อื้อหือ
Our inhibitor turret is under attack. Take a dirt nap.
อือ
Don't worry, this ain't my first rodeo.
ลีน่าโอ้เพื่อนนี้ เพื่อ เพื่อ
Let's show 'em we mean business.
โอเค อืม
Ally has been slain. Shut down.
โอเค
Our inhibitor turret is under attack.
เอ็ม เอ็ม ฝั่งนั้นอย่างโหด
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ฟ้าเหลือปุ๊บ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  เราไม่มีเมียนนะคะตาเนี่ย คือจริงๆเพื่อนจะเล่นแบบไฟเตอร์ลวดแต่เราขอฉีกไปเล่น เอ็ม เอ็ม นะคะ
Let's get back in the saddle.
อยากลอง เอ็มเอ็ม ที่เพื่อนๆขอมานะคะ ตายไปเจ็ด แต่ก็สนุกดีนะคะ
Nothing like a good battle to field test my latest invention.
เดี๋ยวขอดู เอาดูดิ
Mayhem is a great source of inspiration.
อือหือ
An enemy has been slain. Enemy rampage! Enemy rampage! Enemy double kill!
ตายหมดเลย อย่าหาทำ
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
ใช่ค่ะ อย่าหาทำ
The enemy has slain Lord.
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ย แพ้แน่นอน โอ้เพื่อน โอ้โห สิบแปดวิรอบนไปค่ะ หลอดมาแล้ว
Turret is under attack.
จากการอยู่ไหม โอเคค่ะ เกิดแล้ว ไม่น่าเลย
Been destroyed. An ally has been slain.
นี่
This is a stick-up! Our inhibitor turret is under attack.
อุ้ย โอ้โห สั่นแรงมาก ซุนแรงมาก ไม่รอดค่ะ ทำดีที่สุดแล้ว
Defeat.
นี่คือ ตัวอย่างของการที่เราไม่ได้เอาฮีโร่มาแบบอุ๊ย เราไม่ได้เอาฮีโร่ที่เราเล่นเป็นหรือเคยเล่นมานะคะ มาลองเล่นก็จะเป็น แบบนี้ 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 <laughs> อย่างที่เห็นนะคะ คะแนน สามจุดสาม แบบนี้ เออ ก็คือแบบตายรัวๆนะคะ ก็คือเพื่อนเราก็คืออยากลองตัวอื่นๆนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่คือตัวอย่างของการที่เราไม่ได้เอาฮีโร่ที่เราถนัดมาเล่นนะคะ อยากลองหรืออยากลองเล่นตัวใหม่ๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่คือ fighter กับ fighter สี่คน กับ เอ็ม เอ็ม หนึ่งคนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ